สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับมินนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดน่าน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านข้าวซอยคุณยายนะครับ มากินข้าวเช้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะไป ดับเบิลยู กิ่วม่วงกันนะครับ นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นข้าวซอยไก่นะ ต้องเป็นข้าวซอยไก่เนื้อน่องเท่านั้น นี่เห็นไหมล่ะ ร้านข้าวซอยคุณยาย คือแบบน่ากินมากทุกคน
I don't know where I'm going. Today's one big commotion. I'm being carried by the wake. So hold me like an ocean. I need your soothing motion. Please help me take the pain away. Yeah. No way to change, no way to change our yesterday. Our yesterday. No way to change.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ The View กิ่วม่วงกันนะทุกคน จะบอกว่าสวยมาก เป็นร้านคาเฟ่ แล้วเขาจะเป็นที่พักด้วยนะ และบรรยากาศคือดีมากทุกคนดูดิ แล้ววันที่มีมาคือแดดออกทุกคน
ว้า จะพักโทรศัพท์ร่วง
บรรยากาศสวยมากทุกคน บรรยากาศดีมาก เห็นปะ เห็นปะ เห็นไหม The View กิ่วม่วงนะทุกคน แล้วดูบรรยากาศ สวยมาก
I've been waking up too early just to lose some more sleep. I've been hiding from my pride, well, I'm looking for a change. Oh, but what if I change my mind? Will I find my wasted time? There's somebody I look up to, I could.
คนอาร์มคือสวยมาก ดาคือสวยมากทุกคนดูรุดดา เห็นไหมดูดิ สวยเลยทุกคนสวยมาก
ตาออนไลน์อย่าอิจฉานะคะ
ใช่
ชาวออนไลน์
แนะนำให้มานะ ใครที่จะแบบเออไปสปันอะไรเงี้ย ก็แวะที่ The View กิ่วม่วงก่อนก็ได้ บรรยากาศดีมาก
If you've been low, you say you'll be alright if you live in the moment. Don't give up on life, it's your only opponent. You can only be I make you this promise. I'd say if I made a lot of money, I could buy you a house. And then maybe I could say I got it all figured.
นี่ทุกคนเราอยู่กันที่ไร่ปางแกะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จำหน่ายคูปองแล้วก็อาหารแกะนะ มาซื้อกันได้ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่ปางแกะนะทุกคน จะบอกว่าสวยมากและแกะเยอะมากๆทุกคน
Feel like เชียงราย
ใช่โอ้ยทุกคนดูแบบ นี่
ใครใครถือ
ตอนนี้เละเทะหมดเลย
มันแบบ เฮ้ยเหยียบเท้าอ่ะ ไม่ดูคิวมั้งล่ะ ปล่อยคิวนะคะ
นี่ทุกคนคือแบบน่ารักมาก
นี่นั่นนี่นั่นจะนี่
แล้ววิวแบบ
หลอกให้งง
เห็นปะสวยมาก
ถ่ายรูปให้นี่นั่นหน่อย แต่นี่ ไอ้บู
ใจเย็นจะถอยนะ
มือช่วยกันหน่อยดิ ถือไว้สองอัน ไปอันนู้นบ้างแก ไม่ใช่ นู่นไปคนนู้นนู่น เฮ้ยมันเอาขา
เอาดิจะทำหน้าดีๆอย่าตลก
หล่อหล่อดิ
อ่ะเดี๋ยวจะติดตลกอามสวยมาก
Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I? Why would I unfollow?
คือแนะนำให้มานะทุกคนดูแกะเต็มเลยเห็นไหม น่ารักมากทุกคน มาถ่ายรูปกับแกะได้นะ คือ feel คือได้เลยทุกคน
คือมันแกะมันน่ารักมาก แต่ว่ามันร้อนไปหน่อย
แล้ว ไม่ฝนคือฝนตอนเนี้ยฝนมันจะตก แต่คือบรรยากาศอะดีมากๆ
แต่วิวสวยมาก
วิวสวยมากจริงๆใช่
คนไม่เยอะด้วยนะ ถ้าไหนไปวันหยุดอะ
ใช่ แนะนำให้มานะที่ไร่ปางแกะนะทุกคน อยู่ใกล้ๆกับเดอะวิวกิ่วม่วงเลย คือสวยมากทุกคนดูเห็นปะเนาะ
เลยมานิดเดียว แต่สวยจริงนะเว้ยมึง
สวยจริง
I know, I know, I know that I would be dumb to let you go. So why would I? Why, why would I unfollow you? When you're the only thing unhallowed me. Why would I? Why would I try to hide the truth when I feel so empty without you?
ตอนนี้เราอยู่กันที่
หันหลังไปถ่ายกล้องเอากล้องถ่ายแล้วเดี๋ยวก็
โค้งรูปตัวยูนะทุกคน สวยมากเห็นปะ
หันหน้ามาหันข้างมาอีกนิดนึง
นี่
เออ
อันนี้เพื่อนถ่ายรูปอยู่
ปล่อยตาม feel ได้เลยหันอย่างเงี้ยหันกลับมาอีกนิด
นี่ตรงนี้คือวิวสวยมากทุกคน สวยไหม
สวยมา
สวยมาก
ก
อันนี้คืออะไรนะ
โค้งรูปตัวยู
โค้งรูปตัวยูพูดครั้งที่เท่าไหร่ละ
หนึ่งร้อยหนึ่งครั้ง
ใช่เออ เห็นไหมล่ะ คือตรงนี้สวยจริงทุกคนแวะได้นะก่อนจะถึงถนนหมายเลขสามใช่ปะ ใช่ ก่อนถึง
Feel so lucky I met you, and I still um, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you.
เมือง บ๊ายบาย
It's not logical the way I feel when you walk in the room. Mm. When you walk in the room, it's not optional. How gravity just pulls me right to you,
ขนาดนี้
to you. Mm-mm. Even the dark, they still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนหมายเลขสามทุกคน จะบอกว่าคนเยอะมาก คนเยอะมากๆจริง
มึงถ้าเกิดว่าสามแบบน่ารักอ่ะ
ๆเนอะ
สร้าง energy ด้วย
สวยจริงๆ
สามน่ารักมากสวยมาก
สวยมาก สวยจริงๆ สุดๆ สวยจริง ทุกคนต้องมานะ เอาจริงๆ
เออสวยสวย อยากเป็นอามีนอะ
So lucky I met you.
นี่
Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses led to you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses led to you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel mm, so lucky I met you.
Wide awake in an empty room, all alone with the thought of you.
Thought I'd miss you more than I do, but I kinda like it.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ยอดดอยแคมปิ้งนะครับ แล้วก็เราอ่ะจะพักกันที่นี่ แล้วก็วันพรุ่งนี้เราจะไปสปันแล้วก็ดอยสกาดเลยนะครับ จะบอกว่าคือบรรยากาศดีมาก เห็นปะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก อันนี้คือช่วงแบบบ่ายสามนะ บ่ายสามบ่ายสี่ คือสวยมาก และที่นี่ก็เป็นแบบมีคาเฟ่ด้วยนะ มีคาเฟ่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ใครจะแวะพักรถตรงนี้ก็ได้ หรือว่าแบบก่อนจะถึงขึ้นไปสปันเนาะ อะไรเงี้ย ก็แวะที่นี่ได้แล้วก็ถ่ายรูป ดูบรรยากาศดีมากทุกคน แล้วก็เขาเป็นอะไรนะ ที่ที่พักด้วย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของมี แล้วก็จะแบบมีอีกหลายๆที่พักเลยนะครับ ก็จองกันมาได้ ไม่แพงทุกคนทักไปที่เพจได้เลย คือพักที่นี่เพราะวิวตรงนี้เลย ใช่ทุกคนคือสวยมาก ทุกคนคือแบบมานั่งแบบถ่ายรูปตรงนี้ได้ สวยเหมือนกันเนอะอันนี้ก็จะแบบเป็นแบบใครที่มาซื้อน้ำซื้อขนมอะไรทีนี้ก็มาพักมานั่งพักตรงนี้ได้หรือว่าพักรถตรงนี้ก็ได้ทุกคน ที่ยอดดอยแคมปิ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้มาซื้อของซื้อน้ำอะไรได้ ราคาไม่แพงทุกคน มีหลายเมนูเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นที่พักของเราทุกคน ก็จะเป็นชื่อบ้านชมวิวทุกคน คือแบบ คือดีมากวิวคือแบบสุดๆทุกคน อันนี้คือแบบดูวิวทุกคน คือสวยมาก เห็นปะ นี่ถ้าตอนเช้ามีหมอกนะก็คือแบบดีเลย เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเช้ากันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
Got drunk and I told you I loved you. On a night when we stayed out too late. Did I really love her? 'Cause I'm starting now to wonder, did I ever feel anything? But even though I gave back your things, from time to time you walk through my daydream. Tell me, what am I supposed to do? Your friends all say that.
ทุกคนดูคือตอนเช้า หมอกเยอะมาก ดูดิ
แต่หมอกแต่ข้างหลังมันสวย
ทุกคนมาได้นะมิน่ะยังไม่ได้ไปถึงสปันนะ แต่ว่ามาพักกันที่ยอดดอยแคมปิ้ง อืม เพราะเลือกตรงนี้เพราะวิวสวยและคนน้อย จริงๆ คือทุกคนคือสวยมากจริงๆ หมอกเยอะมาก อันนี้คือแบบ
จับผ้าก่อน
ใกล้จะหกโมงครึ่งแล้วนะ เห็นปะหมอกก็แบบเริ่มหายแล้ว แดดเริ่มออกแล้ว คือสวยมาก แนะนำให้มานะที่ยอดดอยแคมปิ้งมาพักกันที่นี่ได้ก่อนที่จะไปบ่อเกลือหรือสปันนะทุกคน นี่คือสวยจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นมื้อเช้านะครับ จะเป็นเอ่อกาแฟดริป แล้วก็เอ่อโอวัลติน แล้วก็มีขนมปังมานะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อข้าวต้มปลา แล้วก็จะมีไข่ลวกด้วย คือน่ากินมากทุกคน
I hate that you've seen me naked. I hate all those smiles I was faking. I hate that I didn't just punch you that time on our date. You were rude to the waitress. I hate how you'd speak to my brother. I hate that I considered forever. I hate that the minute we broke up, you stood there and trashed me on a call to your mother. But the thing about these things, I now that I'm looking back, I can see some good in the bad. Oh, I love you taught me to fight for myself. Now I can't lose me to anyone else. I learned lessons no one can teach. You were the best, worst thing for me. And I'm thanking my lucky stars for all the ways you broke my heart. 'Cause I'm really starting to see you were the best, worst thing for me.
คือดีมากทุกคนแนะนำตอนนี้เราจะเดินทางไปสปันกัน แล้วก็ช่วงเย็นจะไปไหนนะ ไปเอ่อดอยสกาดกัน อันนี้เราจะออกจากที่พักแล้วนะครับนี่นัดวะวะ
Take me back to my
ที่คงพับผ้า สวยมาก
โค้งอะไรนะ
พับผ้า คือสวยมากสองนิ้วอ่ะ
แต่ดูความชันที่ต้องไปลงดิ
ใช่ ฉ่ำอยู่นะ
หน้ามึงเก่าอะไร
ทุกคนทุกคนต้องมาถ่ายจุดนี้นะ ที่โค้งนี้คือสวยมาก คนก็มาถ่ายกันตรงนี้นะ เห็นปะ
รถไหลเวอร์
รถไหลเวอร์ รอดูเลยรถเราคือแบบ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แต่ก็เราจะไปให้ได้ เป็นไงล่ะ
เพราะว่ากลับไม่ได้แล้วค่ะเราจะไปให้ได้แล้วเป็นคนขับป่ะ
วอขำเลยกลับไม่ได้แล้ว เออ ไม่
The places where I lost and found my faith in truth and restoration. The trials they taught me patience. Would you smile if I could be there? The moments lost seem to dwarf all the memories.
I can replay in my head every chance.
นี้เราอยู่กันที่ Hello Winter ทุกคนเรามากินข้าวเอ่ออะไรนะ มากินข้าวกลางวัน เป็นอาหารอิสลามฮาลาลเลยทุกคน เพราะเจ้าของเนี่ยเป็นอิสลามทุกคน วิวคือดีมาก แล้วก็ที่เนี่ยเป็นที่พักด้วย สวยมาก ใครที่มาสปาอะไรเงี้ยก็แวะขึ้นมาได้นะ
อยู่ที่ Hello Winter ค่ะ ทางเข้าคือ
คือทางเข้าก็ดีเออ
อืม แต่นิดนึง
นิดนึง
เป็นหินน้ำตกอะค่ะทางเข้า
น้ำตกใช่
แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตก
โอ้ยสวยมาก
หลังที่พักตรง Hello Winter เลยนะ หน้าที่พักอะเป็นวิวแบบน้ำตกอะ
เป็นน้ำตกดูเด่นปะเป็นโดรมด้วยนะ
สุดๆ ใช่
เนี่ยปะ
พักเลยนะ
บรรยากาศดีมาก
เอ้ยพักเลยนะ แนะนำเลยนะ แบบฮาลาลด้วย
กินข้าวกลางวันกันทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะนี่นัท
ลาบเหนือลาบ
ลาบเหนือ
มันจะไม่เหมือนกับ
อันนี้ปะเปียะชีสแล้วก็ไก่มะแขวนก็อันนี้เป็นต้มยำนะทุกคน
เทนนิสกับคนเนี่ย
ต้มยำน้ำข้น
In my first year of high school, I got thrown in a lake. Then the school bell rang and I got back late. My hands were still tied behind my back. My teacher didn't care that I'd been attacked. I remember holding my breath and how I lost a shoe. Swimming with your hands on your back isn't easy to do. I never wanted trouble from anyone, but little did I know my life.
Hello Winter ค่ะนี่ดู
ใช่ คือสวยมาก
อาหารอร่อยมาก
อาหารอร่อยมาก อะไรอร่อยสุดที่เรากินไป
ลาบเหนือ
ใช่ คือมันหอมพริกแบบ
แบบ
ฉ่ำๆอ่ะ
เออ
อร่อยมาก แล้วบรรยากาศดู
ราคานิดนึง
นี่
ราคาก็จับจ้องได้แต่อย่าจับจ้อง
ใช่ เออ อันนี้ก็คือนินายของเราเป็นตากล้องของเราวันนี้ นี่ คือสวยมาก เห็นปะดูแบบ
According to him, I must have done something wrong. I remember landing on my back and hitting my head. Everyone around us gasped and thought.
เรากำลังจะมาที่หยุดเวลาคาเฟ่นะทุกคน เขาบอกว่าใครที่มาสปันจะต้องมาที่หยุดเวลาคาเฟ่ เพราะจะเป็นจุดที่
แต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะ
นี่ทุกคนสวยมาก
ทุกคนสวยมาก คนเยอะมาก
คนเยอะมากที่ร้านนะดูดิ สวยนะ บรรยากาศคือดีมาก สวยมาก
I'm taking the brown line, minding my business. Then it's your stop and I can't help myself. Searching the platform for a glimpse of your profile. I'd recognize you even after a while. You felt like you were flying when the train crossed the river. It was your favorite part of the ride. I pretend that I am flying, soaring with you, knowing it could never come true. I take the train often, it's become my refuge, a break from all the things that I have to do.
โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวยอดดอยภูคานะ จะบอกว่าสวยมาก
ความสูงที่เท่าไหร่นะ
ความสูงที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่
หนึ่งพัน
อ้าว
หนึ่งอะไร
หนึ่ง
กิโลไม่ดีไม่ดี
หนึ่งเมตร
แต่ว่าเบาติดตลก
เอามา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 
หนึ่ง
วัน
เอ้า
จบปิดคลิปละ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้าเมตร
สวยมาก สวยมาก เมืองทุกคน ทุกคนคือช่ำๆเหยียบไปแล้ว อยู่ทั้งวันไม่นี่
มันพัดอ่ะ
ทำไมใกล้ขนาดนั้นเลยจะซูมหน้ากูเลยเนาะสวยมากจ้าคือสวยมาก
With the rumbling and jolting, I pour out my feelings, something to show for my sorrows. You felt like you were flying when the train crossed the river. It was your favorite part of the ride. I wonder where you're off to, flown far away, knowing I could never find you.
เราอยู่ที่พักกันแล้วนะครับ ที่บ้านต้นกอมนะครับ บอกว่าเราอ่ะได้บ้านหลังใหญ่เลยทุกคนเห็นปะเออใหญ่มากสวยมาก แล้วดูวิว ดูวิวข้างหลังนะ
สะดุดนี่นะ ถ้าไม่มีข้างๆก็ได้อยู่
นี่ นี่นี่ก็จะเป็นข้างบนทุกคน ดูทุกคนสวยมาก ดูสวยมากทุกคน คือแบบว่าแนะนำเลยตรงนู้นก็จะเป็นชุมชน ทุกคนเห็นลุงด้วย สวยมาก แล้ววิวคือแบบเห็นปะ สวยมาก นี้ก็จะเป็นมื้อเย็นนะทุกคน เราก็จะเป็นชุดไก่กระทะ แล้วก็เป็นขันโตกหนึ่งชุด ของที่นู่นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีผลไม้ด้วย คือน่ากินมากทุกคน แล้วคือแบบให้เยอะมากๆอ่ะ
ใช่ค่ะทุกคน
ตอนนี้คือที่ดอยสกาดที่เราพักอยู่ในบ้านต้นกอมเนี่ยก็คือฝนตกช่วงเช้านะครับ แต่ว่าคือบรรยากาศดีมาก อากาศดีเลยทุกคน คือหมอกเห็นหมอกแบบชัดเลย แล้วก็เห็นวิวแบบดีเลยอ่ะทุกคนแบบมันดีจริงๆอ่ะ อยากให้มานะทุกคนที่แบบ อ่าดอยสกาดจังหวัดน่าน เช้านี้คือฝนตกทุกคนดูดิ ไม่ค่อยเห็นภูเขาเลยอ่ะ แต่สวยนะเอาดีๆ แต่ว่าฝนเริ่มหยุดแล้ว แล้วแบบเริ่มมีหมอกแบบลอยขึ้นมาแล้วอะดูดิ เห็นปะ เนี่ย เริ่มลอยจากแบบป่ามาแล้วเห็นปะ ดูดิสวยมากทุกคน
Pasadena in July, July, hotter than the sun. I've got a beautiful memory, memory from summer of twenty-one. Well, sir, I heard you, the museum is closed. Now I look.
นี่จะเป็นชาสีชมพูนะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟที่แบบว่าอยู่รอบๆที่พักเราเลยทุกคน เออ น่าจะเป็นกาแฟอาราบิก้าที่เขาบอกนะ
น่าจะมันน่าจะขมใช่ไหมเนี่ยขมอะใช่แบบแดงๆอะ
ถ้ามันแดงแดงมันจะหวาน
จะอร่อย
มันจะหวาน
อืมไม่เคยเห็นยอดชาใหญ่ขนาด
ยอดชา
นี้
ที่เป็นป่าทึบมันเป็นป่าชาทั้งหมด
อืมแล้วนี่กินได้ไหม
กินได้
ชิมได้
ชิมได้ชิมได้หอมไหม
อืมกลิ่นกาแฟเลย
มันจะขวาดขวาดมันไม่ขม
ใบใหญ่นะ
ไม่ดียอดนี่ เป็นไงดา
ใบไม้ ขม
คือต้นกาแฟจะล้อมรอบบ้านเลยอ่ะ เห็นปะ เนี่ย ใช่เมล็ดกาแฟใช่ไหมเนี่ยเห็นปะ จะเป็นมื้อเช้านะครับ นี่ก็จะเป็นไข่ต้มผัดผักนะครับ แล้วก็ผัดปลาหมึก แล้วก็จะมีเอ่อข้าวต้ม น่ากินมากทุกคน คือน่ากินมากนี่นี่นัดเอาเลย นี่ อร่อยเนาะ
มันที่มากเหรอ
ใช่ นี่ก็คือรุดา เห็นไหมล่ะ นี่ น่ากินมากทุกคน เดี๋ยวเราจะกินข้าวเช้ากัน
We turn to laugh and say, what's that guy's problem? They're kicking us out, though it closes at five.
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านป่าเมืองเถื่อนนะทุกคน อันนี้เราก็มาคาเฟ่นะครับ แล้วก็ที่เนี่ยก็จะเป็นแบบที่พักด้วย แล้วก็เป็นคาเฟ่เล็กๆ มีเครื่องดื่มอะไรเงี้ย แล้วดูวิวนะ คือสวยมาก เห็นปะ สวยมาก
ป่าเมืองเถื่อนค่ะ
มานี่ คาเฟ่เบาๆ กับบรรยากาศ นี่
Feels like yesterday I saw you drive away with flowers at my feet. I'm crying in the street. Spending New Year's in Santa Cruz, leaving behind the blues. Really don't have plans, it seems.
อ๋อ ตอนนี้นะคะคือเราอยู่ที่นาเขาเราน่าน
ดูทุกคนเป็นคาเฟ่เล็กๆ แล้วก็บรรยากาศดีมาก บรรยากาศข้างหน้า คือสวยมากเป็นทิวเขาหมดเลย เราก็จะสั่งเป็นสวรสชีสเค้กแล้วก็บลูเบอร์รี่ แล้วก็เป็นส้มชากุหลาบนะ น่ากินมากทุกคนแล้ววิวนี่ สวยเลย
ถูกนะถูกนะ
บ้านเราอะ
เลยและชิ้นใหญ่ด้วยนะ ไม่ได้ชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กก็เท่านี้เลยนะ
ถ้าบ้านเราอ่ะ
เห็นไหมทุกคนน่ากินมากอร่อยแล้วอันเนี้ยอร่อยปะอันนี้คืออร่อยเนาะ
ชาเป็นชา Blooming Flower เป็นชากุหลาบกับน้ำส้ม
อร่อยนี่อาร์ม
ถูกมาก
อร่อยจริง
น้ำอันนี้เท่าไหร่
คือเค้กที่เนี้ยอร่อยมากๆทุกคนจนเราอะสั่งเพิ่ม ขนาดเราไปคาเฟ่แบบอันแรกมาแล้วนะนี่มาคาเฟ่สั่งมาเนี่ยน่ากินมากทุกคนเนี่ยเห็นปะทุกคนคือแบบอยากกินมาก
วิวที่นี่ดีด้วย
วิวที่นี่ดีด้วย
หันเลย
Shoes, Osiris or bust. Before there was us, Latino good luck, suspicious of crush that tear the core up. That basement soul love, bright guns and young trust curfew. It was your night, give me a flight. Your runs at two A M that hit my heart hooked right.
We'll unpack the
ที่บ้านนากางตงนะครับ
yards, tunnel through the snow our windows.
มาอีกคาเฟ่หนึ่งของวันนี้ทุกคน
Let our memories ring, fed up peak so low.
สวยมาก
We have minutes more to go.
เพลง ของวันนี้
Been slow, smashing up my foothold, daring me to change.
บ้านนากาง สวยจังเลย
I don't wanna be so fake. My reactions scare my friends and family rightly.
ทุกคนคือบรรยากาศดี มากและที่เนี่ย
Rain crawled out to choke me nightly, it tough my lays.
มีบ้านพักด้วยนะ ปะ ตรงนั้นน่าจะเป็นบ้าน
For an only child, his brothers keep him safe.
บรรยากาศคือธรรมชาติมากทุกคน บัสก็มาเยอะมาก
Camera back, document the present, cause the present is the past. Love and living in the moment, build a beer for me to cast off. Watching Tokyo, Osaka, Michigan in yurts and vodka. Blow up aliens like sauna, plotting real talk love. Shoes, Osiris or bust, before there was us. Latino good luck, suspicious of crush that tear the core up. That basement soul love, bright guns and young trust curfew. We grew up not out, maybe in Chicago, but we rendezvous somewhere else. I know distance sucks, bridging all the gap so that we can reaffirm my trust in you. In this I'm resolute, maybe tougher times will come.